สวัสดีครับ ผมปูน JRP Racing นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาไปดูเชฟเนาะ Limited นะครับผมก็ใครใช้รถรุ่นนี้อยู่ก็เป็นดูเป็นแนวทางการแต่งได้นะครับผมว่าประมาณไหนนะครับผมก่อนอื่นผมขอฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมเดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับผมวันนี้มาพบ กับผมปูน JRP Racing นะครับผมวันนี้ผมจะพามาชมเชฟตัว Limited นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวให้ดูรอบๆรถก่อนเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ก็เป็นเชฟตัว Limited นะครับผม ก็จะมีล้อนะครับเป็น N5 RS นะครับผม ล้อตัวนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยว ไป คุยกับเจ้าของรถกันเลยดีกว่าครับผม ครับพี่สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับพี่แนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับผมเม่นครับ อยู่อุตรดิตถ์ฮะ
ครับผม ครับผม
ครับผม
พี่รถรุ่นนี้นี่เป็นรถตัวไหนครับผม
เป็นตัว Limited อะฮะ RS เป็นเชฟผลิตมา 200 คันในประเทศไทยเนี่ยฮะ
อ๋อครับผมไอตัวนี้นี่เป็นสีพิเศษใช่ไหมพี่หรือว่า
ครับ
ยังไง
สีพิเศษครับ two-tone
อ๋อ
ครับผม
two-tone ใช่ไหม
ใช่ two-tone
ก็คือไอเชฟตัวเนี้ยพี่มันมีกี่สีอะเชฟตัว Limited ตัวเนี้ย
มีสี่สี มีขาวดำ
อ๋อ ขาวดำ
แดงดำ
แดงดำ
น้ำเงินดำ
น้ำเงินดำใช่ไหม
แล้วก็ส้มดำเนี่ย
ครับผมอ๋อพี่เดินตามผมมาเลยก็ได้ครับ อ่ะคันนี้ทำอะไรไปบ้างครับเนี่ยพี่เดี๋ยวพี่ไล่ให้ผมก่อนเลยก็ได้ตั้งแต่ข้างหน้าไปเลยพี่
ก็ป้ายกรอบป้ายทะเบียน Iron Bar
อ๋อกรอบป้ายทะเบียนนี่ของ Iron Bar ใช่ไหม
ครับ Iron Bar
ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆของ
ครับอันนี้ Iron Bar 2020
Iron Bar อ๋อ2020
ใช่
ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ยพี่อันเนี้ย
ตัวนี้ซื้อมาอยู่ประมาณ 1,100
1,100 สองอันอ๋อคู่นึงใช่ไหมครับ
ใช่ คู่หน้าหลัง
อ๋อกระจังตัว RS นี่ติดมากับรถใช่ไหมพี่
ใช่ครับ มันผลิตมา
อ๋อติดมากับรถใช่ไหมครับผม
ติดมากับรถเลย ใช่ตัวนี้โลโก้ดำ
อ๋อโลโก้ดำ
ใช่
อ๋อ
ดุดัน เพิ่มความดุดัน
นี่ ก็อันนี้ไฟก็
ไฟนี่เปลี่ยนมาใหม่ครับ มัน daylight
อ๋อเปลี่ยนมาใหม่เป็น daylight เหรอพี่
ใช่ ใช่
อ๋อเดี๋ยวลองเปิดให้ผมดูหน่อยได้ไหมครับ อ๋อ ก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมพี่แล้วถ้าแบบอันนี้คือเปลี่ยนมาใช่ไหมไม่ได้ติดรถใช่ไหมพี่
ติดรถเป็นธรรมดา
อ๋อติดรถเป็นธรรมดาใช่ไหมครับ
อันนี้เบิกศูนย์
เบิกศูนย์เท่าไหร่ครับเนี่ยพี่ตัวเนี้ย
จู่ตกประมาณ20,000กว่าบาท
20,000กว่าบาท
คู่20,000กว่าบาทไม่เกิน 25,000
โอ้คือ หน้าทั้งสอง
ใช่คู่หน้าเลย
อ๋อคู่หน้าใช่ไหมพี่
ครับ
อ๋อเนี่ยนะครับ
เข้ากับบล็อกเดิมได้เลย แต่มันจะมีสายไฟหนึ่งเส้นที่เป็น daylight
อ๋อ ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ กระจังหน้านี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมใช่ไหมพี่
ไม่ได้ทำครับรถทำล้อทำลายกระจกเป็นกระจก
อ๋อโอเคครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็
ครับสไฟ
ฝานี่ก็จะเป็นสีดำมาจากโรงงานเลยเนาะพี่
ใช่ครับ two-tone เลยตัวนี้
อ๋อก็จะประมาณนี้นะครับผม
ดำผ่ากลางเลยถึงตูดเลยฮะ
อ๋อครับผมแล้วก็มีกระจกเนาะพี่กระจกครับสแควร์ใช่ไหม
คาสแควร์ใช่
อ๋อตัวนี้คือเจาะ อันนี้มันถอดเปลี่ยนได้ไหมพี่
เปลี่ยนได้ครับอันนี้ใช้กับ
อ๋อ
All New ได้
อ๋อใช้กับ All New ได้เลยใช่ไหมครับผม
ใช่เชฟ All New เท่ากัน
อ๋ออันนี้ประมาณเท่าไหร่ครับพี่ตัวเนี้ย
อันนี้ผมซื้อมา ประมาณมันเป็น ลายน้ำเนาะอยู่ประมาณ 1,500 4,500
อ๋อประมาณ1,500เนาะพี่เนาะ
ครับ
เดี๋ยวขอดูล้อหน่อยครับพี่ นี่นะครับผมล้อนี่เป็นของอะไรครับพี่
แบรนด์เม้งนะครับของ
อ๋อของเฮียเม้งใช่ไหม
เม้งการยาง ใช่เฮียเม้ง
อ๋อครับผม N5 RS เนาะ
ใช่ครับ
อ๋อครับผมตัวนี้เป็น5รูใช่ไหมพี่
5 รูครับเราจริงๆรถออก6 รูแต่ว่าเราใส่อะแดปเตอร์เสริมขึ้นมา
อ๋อ อ๋อแปลงอะแดปเตอร์ใส่ใหม่ใช่ไหมพี่อ๋อก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆอ๋อ6ออก5ยางนี่ใส่เท่าไหร่ครับเนี่ยพี่สเปคมันเท่าไหร่
ใช่ครับ ใช่ 6 ออก5 ยาง ยางนี่จริงๆสั่งอีกสเปคหนึ่งแต่ได้มาอีกสเปคหนึ่งตอนนี้หน้า
อ๋อตัวนี้มันเป็น2 3 5 40 18 เนาะพี่
ใช่ ใช่ครับ
ครับผม
ใส่ผิด
แล้วก็เบรกนี่จะเป็นครอบนะพี่
ครอบเบรก
อ๋อครอบเบรกครับผมข้างหน้านี่โหลดเท่าไหร่ครับเนี่ยพี่
แบมโบ หน้ารู้สึกผมกดไป น่าจะหน้า2หลัง5ครับ
อ๋อหน้า2หลัง5นะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดู
ครับ
fitment รถแบบ ไกลๆดูนะครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้นะครับผม มันก็หน้าก็จะเชิดนิดนึงนะครับใช่ไหมพี่
ครับหน้าเชิด
หน้าเชิดเนาะ ก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมลองเอานิ้วเสียบให้ดูเพื่อนๆว่ามันจะประมาณไหนนะครับผม ก็ข้างหน้า5นิ้วผมไม่ถึงนะข้างหน้า ก็ประมาณ น่าจะได้เพิ่มอีก2นิ้วอ่ะน่าจะ6-7นิ้วได้ครับ เนี่ยนะครับผม เดี๋ยวข้างหลัง
ข้างหลังนี่คนขึ้นจะพอดี
เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ข้างหลังนี่ประมาณ5นิ้วผมนะครับข้างหลัง ประมาณ5นิ้วผมฟิตๆเลยนะครับพี่แล้วข้างหลังนี่ เท่าไหร่นะโหลดเท่าไหร่นะ
ข้างหลัง โหลดลงมา5
5นิ้วใช่ไหมใส่กล่องเหรอพี่
ใช่ครับ 5นิ้ว
หรือว่าดัดแหนบไหม
ใส่กล่องใส่กล่องครับ
อ๋อได้ดัดแหนบไหมพี่อันเนี้ย
ไม่ได้ดัดแต่เปลี่ยนตรงเตง
ไม่ได้ดัด อ๋อเปลี่ยนตรงเตงใช่ไหมพี่
ใช่เปลี่ยนตรงเตงแล้วก็ ถอดแหนบออกเส้นหนึ่งแหนบบรรทุก
อ๋อถอดแหนบออกเส้นหนึ่งใช่ไหมพี่
เส้นที่ 4ถอดเส้นที่4ออก
อ๋อครับผมมันก็จะเหลือกี่เส้นนะมันก็จะเหลือ4ใช่ไหม
4ของเดิมมี5
อ๋อของเดิมมี5เนาะพี่ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ
มี ใช่
ครับผม ตัว limited พี่ผมเนี่ยไอตรงนี้คือข้างบนหลังคานี่คือมันทำหรือมาอย่างงี้อ๋อมาอย่างงี้ใช่ไหมครับผม
มาอย่างนี้เลยครับ มาอย่างนี้เลยครับมีฝากระโปรงหลังคาฝาท้าย
อ๋อมีฝากระโปรงหลังคาฝาท้ายเนาะ
จริงๆกระจกเดิมก็เป็นสีดำด้วยแต่ว่า
อ๋อกระจกเดิมจริงๆเป็นสีดำนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะให้ดูฝาท้ายนะครับ
มีโลโก้ RS ด้วยเหมือนกัน
อ๋อนี่ครับเพื่อนๆก็จะมีโลโก้อันนี้โลโก้ติดมาเลยเนาะพี่
ติดมาจากศูนย์เลยครับ
อ๋อครับผม
อันนี้ของจริง
อันนี้แล้วไอ้ตัวนี้อะพี่ติดมาไหม
ติดมากับร้านครับ
อ๋อ
ติดมากับศูนย์เลย
นี่นะครับเพื่อนๆเกาะป้ายทะเบียนนะครับของไอรอนบาร์คู่นึงเนาะพี่
ครับคง
แล้วก็จะมีท่อเนาะพี่เนาะ
ท่อเดินจากท้ายเทอร์โบออกปลายเลย
อ๋อท่อเดินจากท้ายเทอร์โบใช่ไหมครับ
ครับผม
ออกท้ายเนาะพี่
ออกท้ายเลยครับ
ของอะไรครับเนี่ยพี่
ตัวนี้ผมไม่รู้แบรนด์มัน เพราะว่าผมให้ที่ศูนย์เขาติดมาให้ แต่ว่าเราเอาเงินให้เขาไป
อ๋อเราเอาเงินให้เขาไปใช่ไหมพี่ประมาณเท่าไหร่ครับพี่ท่อเนี่ย
ใช่ครับ ผมให้ไป4,000อะ
ให้ไป4,000ใช่ไหมได้อย่างนี้เลยใช่ไหมพี่
ได้มาอย่างนี้เลย แต่มันราคาน่าจะต่ำกว่า
อ๋อ
แต่เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อครับผมจะได้เราจ่ายเขาไปเท่านี้เนาะ
ครับ ถ้าแบรนด์ดังๆหน่อยก็4,500
อ๋อครับผมก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ ไฟอะไรนี่ได้เปลี่ยนไหมพี่ไฟท้ายอะไรพวกเนี้ย
เดิมหมดเลยครับ
เดิมหมดเลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผม พี่เดี๋ยวขอดูภายในหน่อยครับ อันนี้เป็นตัว4ประตูเนาะพี่
ครับรถลกๆหน่อย
อ๋ออันนี้นะครับก็ยังเดิมอยู่เนาะพี่เบาะ
เดิมฮะ
อ๋อเดิมๆเดี๋ยวขอดูข้างหน้าหน่อยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็เน้นเดิมๆเนาะพี่ข้างใน
ครับ
ก็จะ
ยังไม่ทันได้ทำ
อ๋อยังไม่ทันได้ทำใช่ไหม
ครับ
แล้วก็มีกล่องคันเร่งไฟฟ้าตัวนึงนะครับ
เป็นของ GT7 ครับตัวนี้
อ๋อครับผมเนี่ยครับเพื่อนๆครับผมพี่เครื่องนี่ได้ทำอะไรไหมครับ
Remap
remap อย่างเดียวใช่ไหมพี่แต่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหม
ครับใหม่ Remap อย่างเดียวครับ ยังไม่ได้ทำอะไรยังไม่ได้ทำเทอร์โบยังไม่
ครับผม step ไหนครับพี่ remap เนี่ย
หนึ่งครับ
อ๋อ step 1เท่าไหร่ครับพี่ remap มาเท่าไหร่
Remap มาช่างหนุ่ยฮะช่างหนุ่ยโปรสปีดอะ
อ๋อเท่าไหร่อะพี่
อุดิต
ประมาณได้ไหม
4,500ครับ ถ้าเป็นเชฟโรเล็กนะ
อ๋อ4,500ใช่ไหมครับ
ครับถ้าเป็นเชฟโรเล็ก
อ๋อครับผม
มันต้องใช้เครื่องดูดแท้
อ๋อครับผมก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวพี่ครับขอฟังเสียงหน่อยครับผม เดี๋ยวฟังเสียงกันนะครับเพื่อนๆ นี่ครับอ๋อเสียงโหดมากครับ พี่เบิ้ลหน่อยได้ไหมครับเบิ้ล2ทีครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆดับเลยก็ได้ครับพี่ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมใครอยากเห็นรถรุ่นไหนนะครับผมก็มาเม้นคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับผมจะพยายามหามาให้เนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม